สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เกษตรบ้านนาชาแนลวันนี้นะคะ จะพามาเก็บไข่เป็ดนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะ เก็บไข่เป็ดเด้อพี่น้อง เป็ดมีอยู่ห้าสิบตัวค่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูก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  ให้อาหารแล้วตอนเช้าๆเด้อ ตอนเช้าๆให้อาหาร ผสมล่ำกับหัวอาหารค่ะ ตรงนั้น ชุบ นี่เขาสิไข่ไว้แบบนี้ค่ะ เอาเฟืองปลูกน้อยๆ นี่เก็บมาได้จักหน่อยละ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบ แปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ โอ้ย มื้อนี้ได้ยี่สิบสี่ บ่ถึงแผงจ้อยทุกคน นะ นั่นนั่นก็เก็บมาแล้วนะคะ บรรยากาศ เป็ดห้าสิบตัวค่ะ กินอาหาร กินลำ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาให้เพิ่นค่ะทุกคน ชุบ ได้แล้ว ได้แล้ว เราต้องไปทำความสะอาดเช็ดน้ำนะคะ เอาผ้าชุบน้ำเช็ดนะคะ เพราะว่า สกปรกมากเลย มันเล่นน้ำ ให้เราก็จะเป็นไก่ นี่ งัวหน่อย <laughs> งัวหน่อยตัวหนึ่ง เดี๋ยวมือต้องเอางัวออกค่ะ อยากออกเต็มที่แล้ว เมื่อวานก็หยุดงานนะคะ หยุดงานก็มา เอาขาดมาขูดขี้งัวออก ก็จะได้เป็นภูเขาหน่อย คอก คอกเขา ขี้ ขี้วัวนี่ก็อันนั้นขายได้เด้อพี่น้อง ปิดก่อน ปิดก่อนนะคะ เอานี่ดันไว้ ชึบ เป็นฝุ่น มองเห็นบ่ มองไม่ค่อยเห็น สาวน้อย ร้อยล้าน อยากออกแล้วบ่ ท้องโบเลย <laughs> ท้องเลยค่ะ งัวตัวนี้ ท้องตอนเดือน เดือนสิงหา สิงหากันยาตุลาพฤศ พฤศจิกาธันวา มกราเข้าเดือนที่หกนะคะ เข้าเดือนที่หก เจ็ด แปด เก้า งัวน่าจะออก งัวน่าจะท้องเก้าเดือนเนาะ อีกสามเดือนเท่านั้น ก็ดีบ่ดีก็ออกก่อนหรือออกหลัง เป็นลูกที่สองของเขาค่ะ พาไปดูให้ใกล้นะ อยากออกเสร็จแล้ว มันสายแล้วบ่ลูก เมื่อวานนี้ขาดขี่ควาย เอ้ย ขี่งัว คอกก็จะเป็นแบบเป็นแปลนเนี่ย อุ้ย กินหญ้าจนหมด เอาหญ้าไว้ให้กินกลางคืนหมด เกลี้ยงตับเลยค่ะ กินหญ้าเก่งขนาด สวัสดี สวัสดีชาวโลก หึ สิดหัวดีดี สวัสดีชาวโลก ท้องบูแล้ว ดิ้นดุบดับดุบดับอยู่ลูกเพิ่น อยากออกแล้วบ่ จ้า วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอางัวออกกันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันนะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงจ้า